ถ้าถ้าชาวบ้านเพิ่นอยากเฮ็ดนี่คิดว่าสิคุ้มบ่ครับแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเห็นแบบนี้แล้วเพิ่นอยากไปเฮ็ดเปลี่ยนนาเพิ่นเฮ็ด คิดว่าคุ้มบ่ครับ กับการขายแล้วเปรียบเทียบกับข้าวนะ
กับเพื่อน เพื่อนยึดติดอยู่แต่ก็ว่าเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้า
เฮ็ดนาเฮ็ดนาครับ
มันต้อง มันต้องเห็นเฮาเปลี่ยนแปลงก่อนจังเขาสิเปลี่ยนแปลงนำเฮาได้มันต้อง มันต้องเห็นเฮาเปลี่ยนแปลงก่อนจังเขาสิเปลี่ยนแปลงนำเฮาได้ จะทำให้ชาวบ้านเห็น ให้ชาวบ้านรู้ว่าไม่ใช่เพราะว่าเรามีเงินเราทำได้ ภายนี้หนูทำมาปีหกสอง เริ่มขุดสระปีหกสองขุดร่องน้ำปีหกสองปีหกหนึ่งค่ะขอโทษปลูกปลูกกล้วยปลูกมะพร้าววันที่เจ็ดพฤษภาหกหนึ่ง แต่ก็ทำมา ทำมาเรื่อยๆเริ่มปลูกกล้วยก่อนแล้วก็ลงมะพร้าว สระตรงนี้สถานที่ตรงนี้ยังไม่ได้ทำเขาบอกว่าเขาบอกว่ามีเงินถึงทำได้ก็เลยก็เลยอยากให้เขารู้ว่าไม่ใช่ แล้วก็ปลูกกล้วยก่อนอันดับแรกแล้วก็ลงมะพร้าวคู่ ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงมะพร้าวกล้วยทั้งหมดจะมีห้าร้อยกอ ห้าร้อยกอแต่ละกอมีสี่ร้อยต้น ถ้า มีสี่ต้นขอโทษค่ะพูดผิด <laughs> ก็พูดให้มีส่วนร่วมนะคะถ้าพูดไม่ผิดแล้วทุกคนจะไม่ทักท้วงก็จะนั่งฟังเฉยๆ นึกว่าหลับแล้วแล้วทีนี้ถ้ามีสี่สี่ต้นคูณห้าร้อยเป็นเท่าไหร่นะ อ่าบางคนตอบสองร้อยบางคนตอบสองพัน สองพันต้นสองพันต้นเราตีต้นปีหนึ่งกล้วยเราจะเหลือไว้สี่ต้น สามสามเดือนตัดเครือสามเดือนตัดเครือ ถ้าเฉลี่ยเครือละ หนึ่งร้อยบาทต้นละหนึ่งร้อยบาท ก็จะได้เป็นเงินเท่าไหร่นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าสองแสนบาทอันนี้เรื่องจริงนะคะไม่ได้โม้ไม่ได้ไม่ได้ทำเพราะว่าเราทำบัญชีไว้ตลอดจนทุกอย่างที่เราทำจนเราเห็นผลเหมือนเหมือนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เขาก็บอกว่าไม่ได้แต่ผู้ใหญ่จิราพรทำ
วันนี้เราจะมาทราบแรงบันดาลใจนะครับของท่านผู้ใหญ่นะครับที่ได้ มาทำสวนที่เรียกว่าเป็นสวนก้าวตามรอยพ่อแล้วก็ ทำเพื่อชุมชนครับเดี๋ยวเราจะมาถามที่มาที่ไปว่าทำไมถึงท่านผู้ใหญ่ถึง จะต้องมาทำในรูปแบบนี้ของคำว่า สวนก้าวตามรอยพ่อแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ทำเป็นแบบอย่างหรือไม่ก็ทำเพื่อชุมชนมันเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ นี่ก็เกิดจากแรงบันดาลใจที่ได้ดู ได้ดูพ่อหลวงนะคะที่ กล่าวตัดไว้ว่าตอนหนึ่งว่า เมื่อขึ้นขึ้นที่สูงแล้วให้ก้มลงมองที่ต่ำช่วยอะไรเขาได้ก็ให้ช่วย ก็เลยมานึกถึงชาวบ้านที่เขาไม่มีโอกาสมีที่ทำกินแต่ไม่มีน้ำ มี มีที่แต่ไม่มีน้ำไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะก็เลย มาแบ่งปันจุดนี้
อื นั่นคือคอนเซปต์
ค่ะ
ที่อยากจะทำ
ค่ะได้ช่วยได้ทำแล้วเป็นต้นแบบ
นะครับ
เป็นต้นแบบให้เขาได้เห็น
อืม ครับ
ได้ว่าว่ามันประสบผลสำเร็จไหมถ้าเพราะเราประสบผลสำเร็จแล้วเราก็อยากให้คนอื่นประสบผลสำเร็จเหมือนเราอะค่ะ
อยากช่วยเหลือคนที่ไม่มี
ไม่มีที่ทำกิน อย่างสวนสวนปันน้ำใจ
อืม อืม
สวนปันน้ำใจก็ให้ชาวบ้านมาใช้พื้นที่
อืม
ปลูก แล้วขายเอาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างคือเราเป็นคนให้เขาพืชผัก
อืม
แม้แต่กระทั่งปุ๋ยหมัก
อืม
ที่มีในสวน แต่ขอร้องให้ใช้เป็นอินทรีย์
อืม
ไม่ให้มีสารเคมีมาปนเปื้อนในแปลงผักที่เราปลูกด้วยกันนะคะ
ครับก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในสิ่งที่เรียกว่าท่านผู้ใหญ่ทำเพื่อประชาชนแล้วก็ชุมชนนะครับเพื่อที่อยากจะให้ชุมชนนี้ได้พัฒนาเทียบเคียงไปกับหลายๆหมู่บ้านเนาะเพราะว่าชุมชนเราก็ต้องบอกว่าพูดตามตรงก็คือชุมชนแถวนี้ก็เป็นชุมชนที่เรียกว่าพูดง่ายๆคือเอ่อเป็นชุมชนที่ยังล้าหลังจากหมู่บ้านอื่นอยู่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก่อน
แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนอืม
แต่ก่อนค่ะ แต่ก่อนที่จะได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
ก็ได้ได้ได้ฟังพระดำรัสของพ่อหลวงนี่แหละค่ะ ที่บอกว่าช่วยอะไรเขาได้ให้ช่วย
อืม
ก็เลยตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เพื่อช่วยเขาในสิ่งที่เราคิดว่าเราช่วยได้
อืม
เพราะแต่ก่อนเป็นหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดในอำเภอโนนนารายณ์
ครับ
แต่ณตอนนี้เราปรับเปลี่ยนให้เป็นหมู่บ้านที่มีรายได้ เยอะที่สุดและกระจายรายได้ให้กับชุมชนอื่น
อืม
ได้เป็นรายได้ที่รองรับแรงงานคืนถิ่นได้
อืม
เพราะทั้งคนทั้งอำเภอโนนนารายณ์หลายครอบครัวเป็นร้อยๆครอบครัวนะคะ
ครับ
ที่มีอาชีพสานสานสุ่มสานเปของเรา
ครับ
ที่เราพยายามปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้ก้าวไกลให้ทันให้ทันกลการตลาด
อืม
และก็รองรับแรงงานคืนถิ่นให้เขากลับมาทำที่บ้าน
อืม
ไม่ต้องไปเย็บผ้าที่โรงงาน เรากลับมาเย็บที่บ้านได้อยู่กับครอบครัว
อืม ครับ
ได้ดูแลลูกๆ แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วมีรายได้ครองชีพได้ ยิ่งช่วงโควิดนี้เราได้เปรียบ
อืม
ยอมรับว่าเราได้เปรียบมาก เพราะว่าเรามีงานทำที่บ้านเราเอง
ครับ อืม
มีผักที่เราปลูกกับมือ มีมีรายได้ที่มีรายจ่ายน้อย เพราะเพราะว่าอย่างอย่างน้ำประปาที่เราเห็นนะคะ
ครับ
น้ำประปานี้เราใช้แค่ลิตรละสองบาท หน่วยละสองบาท
อืม
หน่วยละสองบาท ซึ่งมันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
ที่เรามอบให้ชาวบ้านได้ใช้
ครับ
ก็เป็นการค่าครองชีพที่น้อย เราก็อยู่ได้แบบพอเพียงได้ค่ะ
ครับและที่สำคัญที่สุดคือการส่งเสริมในการที่จะสร้างอาชีพนะครับให้มันทันต่อโลกปัจจุบันอย่างเช่นในเรื่องของการขายของก็ไม่ใช่เพียงแค่ขายที่เรียกว่าขายหน้าร้านแต่ส่งเสริมในเรื่องของการที่จะขายออนไลน์เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำนั่นทำนี่ให้ก้าวทันในสิ่งที่เรียกว่ายุค ห้าจี
ใช่ค่ะ
หลายๆอย่างก็ได้เกิดขึ้นกับชุมชนนี้นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังคงเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้กับไม่ใช่เพียงแค่ในหมู่บ้านแต่มันก็หมายถึง ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดและก็ต่างจังหวัดด้วยที่มาศึกษาดูงานที่นี่
ค่ะ
เนาะหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสวนเกษตรผสมผสานไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำการบริหารจัดการของผู้นำนั่นคือสิ่งที่ท่านผู้ใหญ่ทำโดยการน้อมนำจากคำว่าคำสอนของพ่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่ที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่จะเขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นแบบ
ต้นแบบค่ะ อยากเป็นต้นแบบ
อ่าเป็นต้นแบบอืม
จริงๆอ่ะคืออยากอยากเป็นต้นแบบ
อืม
มากกว่ามากกว่าอย่างอื่น
อืม
คืออย่างอื่นเราไม่ได้เราไม่ได้สนใจ เพราะว่าครอบครัวเราก็พอเพียงอยู่แล้ว
ครับ อืม
พอเพียงอยู่แล้วในหลาย ๆ ด้าน
อืม
ประสบผลสำเร็จในด้านการประกอบอาชีพ
อืม
ก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จแต่แต่สิ่งที่เราอยากให้ได้คือการแบ่งปัน
ครับ อืม
อยากเป็นต้นแบบให้ผู้นำผู้นำ
หลายๆที่
หลาย ๆ ที่
อืม
เขาดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าบางทีอาจอาจได้ในจุดของเรียนรู้ของเรานี่
อืม อืม
ไปปรับปรุงให้ดีขึ้น
ครับ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แบบนี้ เพราะว่าโลกโลกมันกว้างเนาะ
ครับ
โลกกว้างไกลมันต้องไปให้ทัน
อืม
เหมือนหมู่บ้านเราที่ขายแต่ก่อนขายเปรนี้ต้องปั่นจักรยานไปขาย
ครับ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงขั้นขายเคอรี่ขาย
ขายออนไลน์
ลาซาด้าขายในออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นรายได้ในชุมชน
ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ท่านผู้ใหญ่หญิงผู้ใหญ่แกร่งคนนี้ได้ทำเพื่อชุมชนได้ทำเพื่อสังคมยังมีอีกหลายอย่างที่ท่านไม่ได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะช่วยเกี่ยวกับระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนงบประมาณการศึกษาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นสนับสนุนในเรื่องของตรวจวัดอุณหภูมิเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิที่ในเรื่องของช่วยการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของหลายๆอย่างครับการศึกษาก็จะเป็นในเรื่องของกศน.ก็จะมีห้องสมุดชุมชนเพื่อที่จะให้ประชาชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษานะครับอย่างน้อยแล้วนั้นก็จะมีในเรื่องของคุณวุฒิทางการศึกษาเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาจะได้ไปศึกษาหรือว่าไปเรียนรู้ต่อหรือจะไปทำงานนะครับนั่นเป็นใบเบิกทางที่ดีให้กับชุมชนนะครับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับท่านก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหลายๆด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่ช่วงเข้าพรรษาอะไรต่างๆนะครับที่ท่านสามารถที่จะช่วยได้ท่านก็สามารถที่จะระดมทรัพยากรหลายๆอย่างครับไปสร้างนั่นสร้างนี่ให้กับวัดนะครับในสถานที่ต่างๆแล้วก็บริเวณที่เรียกว่ามันเป็นศูนย์รวมของน้ำใจของชุมชนนะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านได้ทำมานะครับนอกจากนี้ก็จะมีการสร้างบ้านให้กับบุคคลผู้ยากไร้นะครับที่อยู่ในหมู่บ้านของท่านได้มีที่พักที่อยู่อาศัยก็ไม่ใช่เพียงแค่สร้างบ้านนะครับแต่ก็หมายถึงที่ดินที่จะอยู่ในส่วนของคำว่าบ้านด้วยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของที่จะทำให้บุคคลเหล่านั้นได้มีที่พักที่อยู่อาศัยนะครับหลายๆอย่างที่ท่านได้ทำลงไปนะครับก็เพื่อชุมชนของท่านได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียกระดับคุณภาพการศึกษายกระดับในเรื่องของคำว่าคุณภาพทางด้านเศรษฐกิจให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นหลายๆอย่างครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนนะครับบางอย่างถ้าในกรณีที่ มันเป็นส่วนที่เรียกว่าชุมชนเดือดร้อน ท่านก็ไม่จำเป็นต้องรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางท่อที่จะทำให้หมู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำท่วม เพราะว่าถ้าในกรณีที่จะรอเพียงแค่รองบจากรัฐบาลมันอาจจะล่าช้านะครับ ท่านก็เล็งเห็นว่าเมื่อประชาชนเมื่อชุมชนเกิดความเดือดร้อนนะครับ ถ้าเราช่วยได้ นั่นก็คือสิ่งที่เราควรจะทำท่านก็เลยใช้เครื่องจักรกลหนักที่ท่านได้มีอยู่ในบริษัทของท่านนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ใช้ท่อนะครับได้มาวางไว้ร่วมกับชุมชนนะครับ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เรียกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์กับชุมชนในหมู่บ้านของท่านนะครับหลายๆอย่างที่ท่านได้ดำเนินโครงการมาก็ถือว่าเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแบบอย่าง ในการที่จะทำให้ชุมชนของท่านเนี่ย ได้มีคุณภาพชีวิตได้มีคุณภาพอะไรหลายๆอย่างที่มันดีทัดเทียมทัดเทียมกับหมู่บ้านรอบข้างหรือหมู่บ้านที่ท่านได้อยู่นะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับประชากรในหมู่บ้านของท่านก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอาชีพมีการงานแล้วก็มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นครับ หอสมุดของท่านเนี่ยก็จะมีหอสมุดในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าเป็นแบบ การเรียนรู้ในเรื่องของการศึกษานอกระบบกศนนะครับนอกจากนี้แล้วในหมู่บ้านของท่านก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ห้าตัวเพื่อที่จะช่วยดูแลความปลอดภัยของลูกบ้านนะครับซึ่งก็เคย มีเคสมีกรณีที่เรียกว่าสามารถที่จะจับผู้ร้ายจากกล้องวงจรปิดนี้ในหมู่บ้านของท่านได้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในการที่จะนำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีในการที่จะมาบริหารจัดการในเรื่องของการสื่อสารกับอสมกับผู้ช่วยนะครับมีการ แจ้งทางไลน์เพื่อที่จะให้มันเกิดการข้อมูลที่มันรวดเร็วนะครับมีอะไรบางอย่างก็สามารถที่จะแจ้งกันได้นะครับแล้วก็อสมหรือว่าผู้ช่วยก็สามารถที่จะกระจายข่าวเข้าสู่ชุมชนกระจายข่าวเข้าสู่สมาชิกในหมู่บ้านเพื่อที่จะให้มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าผู้หญิง คนหนึ่งผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งที่ท่านบอกว่า ท่านเป็นคนจนมาจากชาวนานะครับเมื่อถึงวันหนึ่งที่ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตท่านก็อยากจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมเพื่อชุมชน นั่นเป็นสโลแกนของท่านนั่นเป็นความคิดของท่านที่ท่านอยากจะมาเป็นผู้ใหญ่เพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อกลางในการที่จะ นำสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นปัญหาระหว่างชุมชน นะครับเป็นส่วนกลางในการที่จะไป บอกรัฐบาลว่าชุมชนเป็นแบบนี้แล้วต้องการที่จะนำพาชุมชนให้เป็นแบบไหนท่านก็เลยอาสาสมัครมานะครับแล้วก็สมัครมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะนำพาประชาชนหรือว่าชุมชนของท่านให้เป็นไปในทางที่ดีมีคุณภาพทางการศึกษาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้น กับคำว่าผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงคนนี้นะครับผู้ใหญ่จิราพรกลั่นแก้วนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่เก้าตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับปัจจุบันท่าน มีคู่สมรสของท่านคือท่านผู้ใหญ่สุทัศน์กลั่นแก้วนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สองตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์มีบุตรด้วยกันสามคนนะครับแล้วก็จะมีบุตรอุปการะในอุปการะของท่านนะครับสามคนด้วยกันนะครับท่านมองว่าเขาเหล่านี้นะครับขาดโอกาสเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะช่วยแล้วก็หยิบยื่นให้ก็คือในเรื่องของการที่จะดูแลให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นสิ่งที่เรียกว่าผู้ใหญ่บ้านหลายๆท่านเนี่ยน่าจะดูแล้วก็แบบน่าจะศึกษาเป็นแนวทางในการที่จะไปเป็นผู้นำที่ดีในอนาคตได้นะครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นประวัติคร่าวๆของท่านผู้ใหญ่หญิง ผู้ใหญ่แกร่งคนหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้ใหญ่แห่งการเปลี่ยนแปลง จิราพร กลั่นแก้ว